88 ชั้นน่ะเนี่ย
นี่คือตึกแฝดเปโตรนาสนะครับเนี่ยมานั่งรถชมกลางคืนสวยมากเลย
แล้วเคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกนะคะ
นี่นะครับบรรยากาศการนั่งรถชมวิวเมืองกัวลาลัมเปอร์เดี๋ยวเรามารอซื้อตั๋วไปเที่ยวรอบกรุงกัวลาลัมเปอร์นะครับ
เป็นรถบัส2ชั้นมีดาดฟ้านะคะ
นี่อันนี้เป็นตั๋วคนละ65 ริงกิตนะครับประมาณเท่าไหร่เนี่ย65
500
คนละ500กว่าบาทนี่นะครับคนละ 500กว่าบาท 2คนก็1,000อันนี้เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกันนี่เป็นรถแบบเปิดหลังคาแบบนี้นะครับไม่รู้จะได้ขึ้นหลังคาหรือเปล่า
คนละ 500 บาท โอ้ยมีแต่คน เดินขึ้นข้างบนเลยอ่ะ
เราได้นั่งข้างล่างได้เลยเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตามเข้าไป ขึ้นไปเลยไม่รู้จะทันข้างบนไหม <laughs> อยากนั่งข้างบน
คิดว่าเต็มไหม
ไม่รู้เอาขึ้นไปก่อนเต็มไม่เต็มเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง อันนี้เป็นบรรยากาศบนรถนะครับเนี่ยเห็นไหมที่นั่ง ข้างล่างนี่เป็นแอร์นะ
ข้างล่างแทบจะไม่มีใครนั่งเลยอะ
เราขึ้นบนก่อนแหละไม่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวค่อยลงมาเนาะ
survey ข้างบนก่อน เฮ้ยยังน่าจะยังไม่เต็มถ้าเต็มเขาลงแล้ว เฮ้ยยังว่างอยู่ลุง
เฮ้ย <laughs> เอาตัวนี้แหละนี่แหละ โอเค
ว้าว
เฮ้ยได้นั่งพอดีเลยถือให้หน่อย <laughs> นี่ครับบรรยากาศบนรถ
เราเหลือที่สองที่สุดท้ายพอดี
กว้างพอดีเลยอะ ไม่รู้อ๋อนี่ไง National อะไรสักอย่าง Museum อ๋อ National Museum ใช่อันนี้เป็น
Museum เหรอ
Museum
สวยมากเลยอะ
นี่เป็นตึกเก่าเลยนะเนี่ย
แต่ละสถานีเขาจะไม่จอดนานนะคะหรือบางสถานีเขาก็ขับผ่านไปเลยนะคะให้เราได้ดูเฉยๆ
นี่ครับให้ดู บรรยากาศ โซนนี้ก็จะเป็นเหมือนอันนี้ museum หรือเปล่า
อ๋อเขาจอดให้ลงเหรอลุง
ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ยนี่ไงคนมาเลเซียเขาจะมานั่งเล่นเต็มเลย
เฮ้ยสวยดีอ่ะ
โอ้นี่ไง ธงมาเลเซียขึ้นมาพอดีเลย นี่สวยมาก นี่นะครับบรรยากาศ การนั่งรถชมวิวเมืองกัวลาลัมเปอร์ ดูหอคอยอยู่กันตรงนี้เลยเนี่ย นั่งดูเพลินเลยเรา
เออ
เนี่ยเห็นไหมทุกคนสวยไหมสวยไหม
สวยมาก
KL Tower
เราชอบตรงที่มันเปลี่ยนสีเรื่อยๆอ่ะ
โอ้นี่สวยมากเลย
สวยมาก
อันนี้คือ
เราชอบ feel กลางคืนมากเลยนะ
ตึกแฝดเปโตรนาสนะครับ โอ้สวยมาก
เราชอบ feel นี้มากเลยตอนกลางคืนอ่ะ สวยมากเลยเออแสงมันสวยมากอ่ะ
สวยนะ เรามาถึงแล้วนี่ตึกแฝดเปโตรนาสกลางคืนอยู่บนหัวเราเลย
ใช่
นี่อยู่ตรงนี้เลยเนี่ยใกล้ๆเลย โอ
เขาน่าจะจอดให้เราดูอยู่นะ
้ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเขาจะจอดไหม
เพราะแต่ละสถานีเขาก็บางที่ก็จอดบางที่ก็ไม่จอด อุ้ยสวยมากลุงถ่ายฉันหน่อย
เฮ้ย หนึ่งสอง หนึ่งสองเดี๋ยวถ่ายรูปให้เลย หนึ่งสองสวยเฮ้ยสวย เฮ้ยอยู่ใกล้ๆเลยเนี่ย
อยู่ใกล้เลยอ่ะฉันได้มุมดีมากเลยลุง
เออ เฮ้ยดีมากเลยตรงเนี้ย
ทำเลดีมากเลยลุง
อยู่ใกล้ๆเลยอ่ะเห็นไหม
ชั้นอะไรที่มันมีตรงนั้นลุง
เขาเรียกทางเชื่อม
ทางเชื่อม
ของสองตึกเออ
กล้าเดินไหมลุง
<laughs>
<laughs> ถ้าเธอขึ้นไปตรงเธอกล้าเดินไหม
นี่นะครับใครมาเที่ยวกัวลาลัมเปอร์นะแนะนำเลยนะต้องมานั่งรถแบบนี้นะ
88 ชั้นน่ะเนี่ย
เนี่ย เรามาดูใช่ใช่ครับอันนี้คือตึก
ใช่ไหม
อะไรนะตึกแฝดเพโทรนัส
แล้วเคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกนะคะ
88 ชั้นนะครับ
สวยมากเลยอ่ะ
เฮ้ยสวยมาก เฮ้ย
อุ้ยสวยมากลุงสวยมาก
หนึ่งสองหนึ่งสอง แล้วก็ สวย เฮ้ยสวยมากนี่ครับอยู่ตรงนี้เลยอุ้ย นี่คือตึกแฝดเปโตรนัสนะครับเนี่ยมานั่งรถชมกลางคืนสวยมากเลย
อยู่ใกล้ๆเลยอ่ะ
เฮ้ยสวยจริง ว้าวสวยจริง ยิ่งใหญ่มากครับ นี่อยู่บนหัวเราเลยอะดาว
สวยมากใหญ่มาก
เวลามองขึ้นไปเนาะ โคตรใหญ่
โคตรใหญ่เลย
ดูดิ โอ้
ใหญ่มากสูงมาก
ภารกิจ complete
สวยมาก
<laughs> มาถึงแล้ว
ไม่ผิดหวังค่ะแล้วเราได้ถ่ายรูปมุมนี้นะสวยมากใครมาก็นั่งมุมนี้นะคะ
โชคดีมากเลยเมื่อกี้
จะได้ฟังแบบทำเลดีค่ะตรงนี้ค่ะ Thank you.
Thank you.
Thank you.
<laughs> Oh, thank you.
ฝนตกพอดีเลยค่ะทุกคนสนุกมากเลยนะคะใครมาที่มาเลเซียลองมาขี่ได้นะคะนี่เป็นแบบนี้ สนุกมากเลยซื้อตั๋วตรงนี้นะคะแต่เขาปิดแล้วค่ะเป็นอีกหนึ่งทริปนะคะที่สนุกมากๆเลยค่ะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย